ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่ปัวใหญ่ มื้อนี้สิได้มาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ กับเบิ่งเด้อครับเด้อมื้อนี้แม่นหยัง อันนี้ก็บ่ได้กินโดนครับ เป็นอาหารที่บ่ได้กินโดนสมัยก่อนนี่อีพ่ออีแม่เนี่ยสิมักเฮ็ดให้กินดูดูครับเนี่ย อันนี้แม่นหยังครับอันนี้ห้วยไข่ครับห้วยไข่กับตับกับกึ๋น ตับกับไตนี่แหละครับบ้านเฮาเอิ้นตับกับไตเนาะพ่อใหญ่อ้วนสิหมกครับ หมกตับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับที่นี่ว่าเครื่องมีอย่างแน่สำหรับหมกตับนะครับเนาะ ก็หอมแดงครับพ่อใหญ่อ้วนบ่ตำเด้ครับ อีพ่ออีแม่เฮ็ดอยู่บ้านบ่ให้ตำเพิ่นว่าเอาใส่โหลดว่าซั่นว่าเนี่ยครับใส่ลงไปโหลดเนี่ยหอมแดง หอมแดงซอยนะครับเนาะ ตะไคร่ครับเนี่ยตะไคร่เนี่ยครับตะไคร่ก็บ่ต้องตำ เนี่ยครับใส่ลงไปโหลดมันต้องแซ่บพะนะอีพ่อว่า อันนี้พริกครับพริกกับซอยจังซี่แหละครับเนี่ยใส่ลงไปโหลดมันต้องแซ่บ อันนี้คือเครื่องนะครับเนาะสำหรับสิใส่ เนี่ยครับหลังจากเขาใส่ไปแล้วผมก็สิเปลี่ยนเป็นหม้อใหญ่ๆเนาะ เนี่ยครับเห็นบ่พี่น้องเนี่ยครับ ปุ๊บ ต่อไปใส่หยัง กับเกลือครับ นี่ครับเกลือเนาะใส่เกลือไป แล้วก็น้ำปลา ไม่ต้องใส่หลายหรอกครับใส่พอให้หอม เนี่ยครับ แล้วก็ผงนัวครับผงนัวนี่ครับอันนี้ชูรสนะครับเด้อ ใส่ชูรสไปจักหน่อย ไม่ต้องใส่หลาย คนซะครับคน ขอปลาแดกในแม่บ้านขอน้ำปลาแดกนะครับ ที่มีน้ำปลาแดกอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยครับคนเข้าไป เนี่ยครับอันนี้น้ำปลาแดกนะครับแล้วใส่น้ำปลาแดกเข้าไปให้พ่อหอมเนี่ยนะครับไม่ต้องใส่หลายหรอก บ้านเฮาเนาะลาวบ้านเฮาก็ต้องกินปลาแดกทั้งทีแหละครับ วันนี้ใส่ผักอย่างครับ นี่ครับ ต้นหอมกับ ผักอีตูครับใส่ลงไปเลย เนี่ยครับพี่น้องอันนี้ก็บอกไปน้ำใส่ไปพร้อมมันจะง่าย นะครับคนเลย เนี่ยครับไปได้กินบ่ครับ หมกเครื่องในไก่ บวกห้วยไข่หน่อยหนึ่งนะครับสูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ครับ บัดนี้ก็เดี๋ยวซิมแตะๆเบิ่ง ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ โอเค เนี่ยครับ บัดนี้ก็สิมกได้ครับมกใบตอง มกใบตองนะครับเนาะมกใบตอง เนี่ยแหละ สิมกใบตองนี่พี่น้องเอานี่ว่างไว้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวผมสิ อึ๊บกลับด้าน เนี่ยใบตองพี่น้อง ใหญ่หลายเฮาก็ฉีกเครื่องนึงเอาใส่ ตักเครื่องในใส่ครับนี่ เอาเห็ดกินเองครับนี่เห็นบ่ ครับ เนี่ยพี่น้อง ยากบ่ครับนี่แหละครับ ซึ่งก็ตั้งไว้แล้วล่ะครับแป๊บเดียวครับ ซึ่งก็ตั้งไว้แล้ว นี่ครับ นี่ครับไม้ขัดไม้จิ้มฟันเท่านี้แหละซุมือมันจะเริ่มทันสมัยเนาะ ก็ต้องไป ทางนั้นบ่แหลมเอาทางแหลมทางแหลม เนี่ยครับยาวแล้วครับหนึ่งห่อ เนี่ยครับ ง่ายป่ะพี่น้องง่ายๆหมก เนี่ยครับ นี่ครับพี่น้องง่ายๆครับ นี่ครับเลี้ยวแล้วครับสองห่อ เฮ็ดบ่หลายดิพี่น้องเฮ็ดบ่หลายเฮ็ดแค่4ห่อน่ะโดยประมาณ4ห่อครับ ก็พี่น้องอยากกินก็เฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อมันเป็นอีหยังที่ ก็ผู้บ่เคยกินก็เป็นเรื่องแปลก แต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนกินประจำมันก็เลยเป็น สิ่งปกติแหละครับสิ่งปกติ นะครับ เนี่ยครับบ่ยากแม่นบ่พี่น้อง สามแล้วครับสามแล้ว ที่นี่ห่อสุดท้าย ห่อสุดท้ายนะครับเนาะ ห่อที่สี่นี่ล่ะเฮ็ดบ่หลายครับเฮ็ดแค่ พอกินแต่ว่าห่อนี้ก็ใหญ่จักหน่อยเป็นห่อสุดท้ายเนาะ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับ เนี่ยครับแล้วเหรอครับ แค่นี้แหละครับนี่คือหมกเครื่องในไก่สูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นะครับ ก็ เบิ่งได้ครับได้สิผ้าไปพุ่นละครับซึ่งที่เตรียมไว้แล้ว เนี่ยครับ เขาก็เอามาใส่ เพื่อสิหนึ่งนะครับเนาะเนี่ย หนึ่ง แป๊บเดียวก็สุกครับเพราะว่าน้ำเดือดแล้ว นะครับ ฝาปิดได้เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะมาเจอกันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาเจอกันนะครับเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่มาโดยตลอดนะครับ ขอขอบคุณหลายๆ อีกสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเขาค่อยมาเปิดเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งหลังจากที่เฮา นี่ครับใกล้แล้วละอีกแป๊บเดียวครับอีกแป๊บเดียวประมาณสัก5 นาทีคือสิสุกอยู่เดี๋ยวเจอกันนะครับ เบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจักหน้อยหนึ่งนะครับว่ามันใกล้สุกเลยบ่เนี่ยครับใกล้แล้วล่ะครับอีกแป๊บเดียวนะครับเนาะอีกแป๊บเดียวใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินของอร่อยก็ต้องใจเย็นๆครับ อีกแป๊บหนึ่งมาเจอกันครับ ครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เฮาปล่อยไว้ ให้เพิ่นเดือดอยู่พักหนึ่งนะครับเนาะบัดนี้คือสิสุกแล้วล่ะผมว่า เดี๋ยวสิขอเปิดเบิ่งซะก่อนจะพอโอ้ยฮ้อน ฮ้อนครับฮ้อน สิเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับจักห่อหนึ่งเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับน้ำจักมาแตะใสดอกนี่พี่น้องสุกแล้วครับ สุกแล้วพี่น้อง หมกเครื่องในไก่สูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ นะครับใส่ห้วยไข่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ นี่แหละครับเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคือกันล่ะ โอ้ยหอม นี่แหละครับเฮ็ดกินเบิ่งแซ่บๆครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่มาโดยตลอดนะครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิไปกินข้าวซะก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีเด้อครับเด้อ